ชื่อคุณครูรัตนาพรนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะสำหรับเวทีถนนคนเดินนะคะ ขออนุญาต แนะนำนิดนะคะว่ามาจากโรงเรียนเทศบาล2คลองจิหลาดนะคะ ในสังกัดเทศบาลเมืองกระบี่ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมพิเศษน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลผลิตนะคะ ของโรงเรียนเทศบาล2คลองจิหลาดที่อยากจะนำเสนอนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ มาแล้วค่ะ ผลงานที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ไม่ใช่คุณครูทำนะคะ เป็นนักเรียนนะ น่ารักน่ารักนะคะ3คนค่ะ ซึ่งต้องถือว่าเป็นผลิตที่ดีเยี่ยมนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเราได้รับรางวัลนะคะ ในรางวัลชมเชยประเภทจีบผ้านะคะ ของมหกรรมการศึกษาท้องถิ่นในระดับประเทศค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะให้น้องๆทั้ง3คนนะคะ แนะนำตัวเองค่ะว่าน้องๆเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกหนูนะคะมาจากโรงเรียนเทศบาล2คลองจิหลาด หนูชื่อเด็กหญิงทัศนีเกิดสุขค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอาริยาเตรียมกายค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจารุวรรณชื่นเซ้งค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นนักเรียนคนเก่งนะคะของโรงเรียนเทศบาล2คลองจีลาดนะคะ ค่ะและสำหรับผลงานที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นฝีมืองานประดิษฐ์นะคะ ในประเภทการจีบผ้าค่ะ ซึ่งเมื่อที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ เราได้รับรางวัลประเภทชมเชยนะคะสำหรับการจีบผ้าในงานมหกรรมการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ งั้นขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ นักเรียนคนเก่งว่าแต่ละลายมีลายอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ให้โชว์นะคะว่าแต่ละลายเป็นอย่างไรแล้วทำยากมากน้อยแค่ไหนนะคะ เริ่มให้น้องแก้ว เป็นตัวแทนค่ะสำหรับในการอธิบายแต่ละลายค่ะขยับมาดูผลงานนิดนึงนะคะ เข้ามาใกล้ๆลูก มีลายอะไรบ้างคะ
นี่ชื่อว่าลายหัวใจน้องแก้วนะคะ
ค่ะ เป็นไงคะลายนี้มันมีความ พิเศษทำยากมากไหมคะ
ลายนี้ก็จะยากหน่อยอะค่ะ เพราะว่าต้องใช้ความประณีตมาก
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า มองไกลๆนี่สวยขนาดนี้มองใกล้ๆนี่สวยยิ่งกว่า เพราะว่าเราจะเห็นถึงรายละเอียดนะคะ แล้วก็ ในการจีบผ้านะคะ นอกจากนั้นมีลายอะไรอีกคะลูกขยับไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
และนี่คือลายจงกระเบนนะคะ มีลักษณะคล้ายกับจงกระเบนอยู่แถวๆนี้ค่ะ
อ๋อนะคะ อันนี้ต้องถือว่าเป็นการประยุกต์นะยกโชว์หน่อยก็ได้ลูกด้านข้างนะคะแขกที่นั่งอยู่ตรงหน้าเห็นด้วยนะคะ ถึงความรายละเอียดแล้วก็ความประณีตนะคะ ในการทำต้องถือว่างานนี้นะคะ เป็นการประยุกต์นะคะ จากจงกระเบน ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมไทยใช่ไหมคะลูกมาปรับแต่งนะคะ เป็นผ้าปูในลักษณะแบบนี้นะคะ มีอีกลายไหมคะลูก คือลายไหนเอ่ยใช้ไม้ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
นี่คือลายหงน้อยนะคะ ลักษณะของนายหงน้อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนหัวของหงค่ะ และตรงนี้เป็นลำตัว และนี่คือขาของมันค่ะ
ก็ต้องถือว่าทั้ง3ลายนะคะเป็นลายที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความประณีตนะคะแล้วก็ความตั้งใจของนักเรียนนะคะแต่นี้ค่ะจะไม่สำเร็จนะคะถ้าหากขาดผู้ฝึกสอนนะคะแล้วก็ผู้ที่คอยชี้แนะแนะนำนะคะดังนั้นขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ผู้สอนทั้ง3ท่านเชิญเลยค่ะบนเวทีค่ะ อาจารย์ทั้ง3ท่านนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่อุทิศเวลานะคะในการฝึกสอนให้กับน้องๆไม่เพียงเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะคะเสาร์อาทิตย์ก็พร่ำสอนนะคะขออนุญาตนำนะคะจากอาจารย์ท่านแรกเลยนะคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะอาจารย์พเยาเอ่งชวนค่ะเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการนะคะจากโรงเรียนเทศบาล2คลองจีหลาดค่ะและท่านที่ยืนอยู่ตรงกลางนะคะอาจารย์อเนกเกื้อมาค่ะ และท่านที่3ค่ะอาจารย์เบญจวรรณ วีรสกุลค่ะต้องขอขอบคุณทั้งอาจารย์นะคะและก็น้องๆนะคะที่เรียกว่ามีความตั้งใจนะคะที่ฝึกฝนจนได้รับรางวัลค่ะไม่ทราบอาจารย์จะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์โรงเรียนด้วยค่ะ
ค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ จุดประสงค์วันนี้นะคะที่นำนักเรียนมานะคะนำเสนอโครงงาน เพราะว่าจะประชาสัมพันธ์นะคะ โครงงานที่ดีของนักเรียนนะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คือ จะสัมพันธ์ที่ท่านใดนะคะที่จะสนใจ ที่จะใช้นะคะให้โรงเรียนเทศบาล2คลองกีฬานะคะ รับใช้บริการในการที่จะจีบผ้าในงานนะคะ งานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆหรือว่างานประชุมอะไรต่างๆนะคะก็ขอ ยินดีนะคะยินดีที่จะให้บริการท่านใดก็ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่โรงเรียนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะงั้นขอเสียงปรบมือให้กับผลผลิตดีเด่นของโรงเรียนเราด้วยนะคะในที่นี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
แหมนะเป็น งาน ที่เรียกว่าเด็กๆร่วมมือกันทำนะครับแล้วก็ได้ผลงานออกมาประกวดได้รางวัลด้วยนะงานผมก็คงได้รับใช้ ได้ใช้งานไม่ใช่ได้รับใช้ นะงานผมนี่อาจจะ งานบวชก่อนนะฮะแล้วก็งานแต่งตามมาทีหลัง <laughs> แต่ยังไม่รู้วัน